The Success YouTube Creator Academy Day 7 ลิขสิทธิ์บน YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาพิชิตข้อสอบ YouTube Creator Academy กันนั่นเอง โอเค มาดูกันดีกว่าครับว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ก็กดไปที่นี่ครับลิขสิทธิ์บน YouTube นะครับ ซึ่งบทนี้จะมี 3 บทนะครับ แล้วก็จะมีข้อสอบสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งผมก็ ทำผ่านจบหลักสูตรของเขาเรียบร้อยแล้ว ด้วยคะแนน 78 <laughs> แต่ก็ผ่านอ่ะ โอเค มาดูบทแรกกันดีกว่าครับว่าเกี่ยวกับอะไร ก็เกี่ยวกับนี่ครับ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ หลักๆก็จะอยู่ แถวๆนี้ครับ เรื่องการจดลิขสิทธิ์นะตรงนี้นะ นี่ครับคำถามอยู่แถวเนี้ย ส่วนนี้ก็การตรวจสอบคุ้มครองนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในข้อสอบอยู่ด้วยนะ โอเค ตรงนี้ก็เกี่ยวกับนะครับรับทราบเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็ นะ การแปล นะครับการแปลเรื่องดนตรีตรงนี้ก็อยู่ในข้อสอบนะครับ นะข้อสอบ สุดท้ายนะ โอเคมาดูที่นี่ครับ ความแตกต่างการคุ้มครองนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ ข้อสอบก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยช่วงนี้ครับ โอเค พอเสร็จแล้วครับก็มาทำข้อสอบท้ายบทนะครับ ซึ่งไม่ยากครับถ้าเรากดผิดเราก็ แก้ไขได้ <laughs> ตรงนี้ฮะ จากคลิปที่แล้วไปดูได้ขวามือบนกดให้ดูสดๆเลยว่าทำข้อสอบกันยังไง โอเค มาดูข้อ 2 กันครับ เรื่องการสำรวจลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้สำรวจสิทธิ์ในลิขสิทธิ์นั่นเอง ก็ไปดูนะครับไล่มานะวิธีนะครับ การอัปโหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อสอบในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะ ยากสักเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ก็ไปดูได้ครับการ ใช้งานนะครับอย่างเป็นธรรมนะครับ ตรงนี้นะ พวกการประเมินต่างๆนะครับ ซึ่งเรา อัพคลิปลง YouTube ครับเราต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ให้ แม่นๆนะครับเพราะว่า อาจจะทำให้เราโดนเตือนนะครับ ทำให้เราไม่สามารถอัปโหลดวิดีโอได้ หรือถ้าโดนบ่อยๆ ก็ทำให้โดนลบช่องไปนั่นเอง โอเค ตรงนี้ก็พวกการเข้าถึงสาธารณสมบัตินะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ลงมาด้านล่างครับ ก็นี่ก็เกี่ยวกับนะครับ ใช้ความคิดสร้างสรรค์กับสัญญาอนุมัติแบบเปิดนะครับ พวกเพลงนะ พวกเพลง พวกอะไรครับ ก็ไปศึกษาดูนะครับ พวกนี้พวกสัญญาแบบเปิดนี่ครับ ทีบางสัญญานะครับ เราสามารถใช้ได้นะฮะเนี่ย นี่ครับ ก็ลองไปศึกษาดูครับ แต่ต้องเสียตังค์นะนะครับ โดนัท โดนัท now <laughs> แล้วก็มาทำข้อสอบนะครับ โอเค มาบทที่ 3 กันดีกว่า บทที่ 3 ก็เรื่องเกี่ยวกับการจัดการลิขสิทธิ์นะครับ ว่าคลิปเรานะครับ ถ้ามีลิขสิทธิ์น่าจะโดนนะครับ อยู่ในคลิปตัวอย่างนะ นี่ก็เรื่องการปกป้องลิขสิทธิ์นะครับของคุณ จะทำยังไงได้บ้างนะครับ นี่ก็เรื่องการเช็คความแตกต่างนะครับ อันนี้ข้อสอบเนี่ยข้อสอบแถวเนี้ย ID เรื่อง ID นะครับ ตรงเนี้ยไปอ่านตรงนี้ให้ดีนะ ข้อสอบนะครับ แล้วนี้ก็เรื่องการลบนะครับ เมื่อโดนแจ้งเตือนว่าคลิปของคุณละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเอง โอเค ตรงนี้ก็เรื่องการประเมินนะครับ ว่าจะประเมินให้โดนลบไหมอะไรยังไงก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เขาก็จะเตือนมานะครับว่าเวลาคุณทำคลิปครับ ไม่ควรไปละเมิดลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าอาจจะโดนลบคลิปบ่อยๆ ก็จะโดนลบช่องนะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วก็มาทำข้อสอบนะครับ จากนั้นก็มาทำข้อสอบหลัก ซึ่งก็มีอยู่ 9 ข้อครับ ค่อนข้างจะปานกลาง ไม่ยากไม่ง่าย แต่ก็ผ่านด้วย 78% เฉียดเฉียด <laughs> โอเคนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ